สวัสดีครับผมพี่น้องครับพ่อกับพี่หลอดด้วยกันนะพี่น้อง พี่หลอดพามาเลาะเบิ่งสวนผักสวนพี่น้อง พริกปลาไข่นะครับ มาย่ำค่ำๆอากาศเย็นๆพี่น้อง อากาศกำลังข้อลวกกับปนพี่น้อง นี่นะครับ ปลูกไปเลาะขางเฮือนขางสั้นนะพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นบักทั่วผู้พี่น้อง ครับ กำลังเป็นหน่วยดกพี่น้อง ถั่วผู้เกษตรนะครับ นี่นะครับ กำลังงามๆครับ พอดีกับปนกับตำบักหุ่งพี่น้อง นะครับ มันก็เป็นหน่วยพี่น้อง นะครับ ครับ กำลังเป็นหน่วยงามพี่น้อง แต่ดกอยู่ครับผลดอก ครับ ปลูกบ่งไว้อยู่ไว้กินนี่ทีแหละครับ ครับบักพริก บรรยากาศล่มพี่น้องคุณ ของต้นไม้พี่น้อง กุกย่างใหญ่พี่น้อง ครับ นะครับ ผักหอมผักบัวนะครับพี่น้อง ปลูกกำลังงามนะครับ ไก่เที่ยวของมาตอดเนาะ มะเขือเทศ กระเทียมครับ ใช้ตำบักฮุงพี่น้อง ผักหอม หอมผักซี่ใบม่อนครับ นะครับ นะครับพี่น้องผักกาดใส่พี่น้อง ผักเปลี่ยนครับ งามอ่อนอูรวยพี่น้อง หอมใหญ่พี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยครับ พริกก็ พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับ นะครับ นี่ใส่หาต้นอยู่พี่พี่น้อง นี่ต้นมิ่นครับนี่ไม้มิ่นพี่น้อง คือผักสะระแหน่นะครับกินไข่ๆกันนะพี่น้อง ว่าเขาเอิ่นไม้ต้นมิ่นครับไม้มิ่น ครับ ปลูกใส่กระถางไว้ที่ละผักหอมพี่น้อง นะครับ ปลูกใว้อยู่ใว้กินเลาะหาขางเฮือนขางสั้นเนี่ยพี่น้อง ภูมิปัญญาของคนอีสานครับพี่น้อง นะครับมะเขือเทศ นี่จึงเป็นสะระแหน่ครับ โมเมนมิ่นเนี่ยพี่น้องสะระแหน่ นะครับ อากาศ งาม นี่ผักอีเลิศครับใบชะพูพี่น้อง กับลาบกับก้อยครับนี่ นะครับนี่ น้ำหดก็เปิดน้ำประปาใส่ถังท่อไว้อย่างสิเลยพี่น้อง ผักกระแยงพี่น้อง นะครับ ครับผมแค่นี้ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะบึงหัวบึงสวนยามมื้อแลงครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ